ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัตร สมเป็นขัตติยานีที่สูงส่ง ชาวประชาอุ่นใจร่มไตรรงค์ สุขดำรงจำเริญมาเนิ่นนาน ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศ ชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาล ใต้เมตตาบารมีทวีการ สุขสำราญยิ่งล้ำทะนำทาง ทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศ ทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสร้างสรรค์ ทุกหมู่บ้านตำบลคนทุกบาง เป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็น ร้อยมะลิเป็นมาลัยถวายแม่ ผู้ทรงแผ่พระทัยให้มองเห็น ทั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญบำเพ็ญ ขอพระเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประวิทย์ทับเที่ยง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง